ผู้ใดสนใจปลาแดกนะพร้อมส่งไทยเด้อแต่ว่ามันสิเบิดและล่ะล็อตนี่นะ เฮ็ดล็อตเดียวพอ บ่เฮ็ดอีก ค้านขาย สิเบิดแล้วล่ะปลาแดกหั้นนะ ผู้ใดบ่ได้ซิมของข่อยเจ้าเสียใจ ล็อตแรกมาหมดแล้วนะใกล้จะหมดแล้วนะ เนี่ยก็ใส่สตอแล้วก็ใส่หอยแครงนะทุกคน น้ำปลาแดกนัวๆของข่อยหนนะ เพิ่งมาฮอด สิ2 ทุ่มแล้วมั้งนี่จักทุ่มแล้วเบิ่งนาฬิกาอดีโทรศัพท์อีกเครื่องนึงบ่ได้เอามา ฟ้าวซื้อฟ้าวสั่งเด้อล็อตแรกสิเบิดแล้วแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิสั่งล็อต2มาอีกบ่นะเพราะว่าค้านขาย นี่คือสิบ่พร้อมเขาดอกว่าจ้อยดอกเบิ่งน่ะ ก้อยกุ้ง ว่าสิเฮ็ดกินอีกอยู่เด้ อยากเฮ็ดก้อยกุ้งก้อยหอยก้อยหยังอยู่แต่ว่ามันต้องใส่ผักนะแหมผักบัดนี้ซื้อมาหลายมันก็เน่านะแหมมันหนาว แบบคันบ่มีผักแทนมันก็บ่งามเนาะ มักสตอนะก็สตอแซ่ฟรีซเด้อนี่ กินได้โดนอีหยังมีแต่แซ่ฟรีซคันเมืองหนาวน่ะ เพราะเราอยากสวยเราต้องอดทน แต่ข้อยแนะนำล่ะข้อยบอกอย่างเดียว คันผู้ใดสิไปเฮ็ดน่ะ ตัดถิ่มโลดกระเพาะนั่น เพราะว่าจั่งใดแล้วซะคันออกเอาออกเอาหยังคันเรากินเก่งแบบนี้มันก็อ้วนคือเก่า แถมทรมานอีก อย่าไปหากลืนเด้อบอลลูนนั่นเด้ออีหลี ถ้าคันสิกลืนบอลลูนลดน้ำหนักน่ะไปตัดถิ่มโลดกระเพาะเจ้าน่ะ พร้อมถาวรเลย บ่กลับมาอ้วนอีก ใครที่บอกว่าทำไมตำน้ำเยอะอะไรอย่างนี้นะใส่น้ำมะขามเปียกเด้อน้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกน้ำกระเทียมดองอะนะรับรองน้ำลายแน่นอน จะใส่แต่น้ำปลาร้านะทุกคนมันเค็มนะน้ำปลาร้าน่ะ เขาก็ใส่น้ำต้มแน่น้ำยังแน่กันนะคันอยากให้น้ำมันหลายน่ะนะเนี่ย หอยแครง ทางค้านี่เราก็สิเอาไปย่อนตู้เขียว เอาไปถิ่มนะ คือข้างเก็บไว้มันหกห้อง อยากกินหลายเยอะแต่ว่ากินได้น้อยเดียวตอนนี้ เป็นคนมือหนักเก็บแนวกินนี่หาบใส่หาบใส่อย่างเดียว เมื่อคืนนี่ก็ แกะหอยแครงกินเหรียญแกะไปแกะมากินไปกินมา จนสิเบิดเหลือน้อยหนึ่งก็เลยว่าโอ๊ย คือจะกินตำข้าวปุ้นแท้วะก็เลย บ่กิน ฟังหอยบ่กิน กินแค่นี้ก็อิ่มแล้วนะ มากระจอกชุดสุดท้ายเบิดพอดี หอยแครงกรอบ มาดปิด5 ทุ่ม พาข่อยไปหาอันไปอัน ไปหมา4 ทุ่มครึ่ง ไปแล่นซื้อเอา